สวัสดีครับ อยู่กับร้าน Boar Bike นะครับ ซื้อขายมอเตอร์ไซค์บ้านมือสองนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Honda MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ เป็นหัวฉีดแล้วตัวนี้ พูดถึงเจ้า MSX นี่ก็คือเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นยอดนิยมของวัยรุ่นเลยนะฮะ หรือว่าจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะฮะที่ชอบขี่รถแบบทรงผู้ชาย แต่ว่าไม่ชอบมิติที่ใหญ่เกินไปก็เหมาะกับเจ้าตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มีมิติที่เล็กกระทัดรัด ขับขี่คล่องตัวไม่ว่าจะเป็นรถติดหรือขี่ทางไกลก็ไม่เมื่อยนะฮะ อ่า เดี๋ยวพาชมตัวรถกันก่อน MSX ตัวนี้เป็นรถปี ห้าหก นะครับ เป็นสีดำที่มีชุดแต่งก็คือเป็นมีแฮนด์แต่งนะฮะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวหลังแต่ง นี่เดี๋ยวพามาดู เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ พร้อมรีเลย์ปรับระดับได้ แล้วก็จะมีเกียร์โยงที่เห็นเด่นๆเลยสีทองนะครับ อ่า เดี๋ยวพามาดูอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเกียร์โยงเหมือนกัน นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นท้ายสั้น ท้ายสั้นแต่งนะครับ พร้อมกันดีด อืม ก็หมดปัญหาเรื่องน้ำกระเด็นขึ้นข้างบน อ๋อ เกือบลืม นี่ อกแต่ง MSX ตรงรุ่นนะครับ บอกเลยว่าคันนี้นี่ เดี๋ยวผมถอยออกมาให้ดู เป็นไง มิติดูเต็มไหม ชุดสีสวยนะครับ แทบไม่มีรอยเลย เดี๋ยวพาชมรอบตัวรถนะครับ ดอกยางยังเหลือนะครับ ทั้งหลังแล้วก็หน้า หากมีเสียงลมเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เรามาถ่ายข้างนอก นี่ฮะ เป็นไง สวยจริงๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเรือนไมล์กันว่าวิ่งมาแล้วกี่กิโล คันนี้วิ่งมาแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องอ่ะ เปิดออฟรันก่อนนะ เสียงหัวฉีดทำงานปกตินะครับ สตาร์ทไม่ได้บิดช่วยนะ อ่ะ กดอย่างเดียว สตาร์ทติดง่ายนะครับ แบตเตอรี่ไฟเต็มแรงแน่นอน เพราะเป็นแบตใหม่แล้วเราเพิ่งเปลี่ยนให้นะครับ อืม เป็นไงมั่ง เสียงเครื่องเงียบๆนะครับ ท่อเดิมไม่มีผ่า บางท่อบางความร้อนก็ยังอยู่ดีนะครับ สติกเกอร์สวยชุดสีดูนะครับ ดูใกล้ๆเลย เงาจนสะท้อนเห็นตัวผมเอง อ่ะ เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟังแป๊บหนึ่ง ดูรอบนะครับ โอเค พอก่อน เกรงใจนะครับ ถ่ายในหมู่บ้านเดี๋ยวโดนเขาว่า ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับ แต่ผมเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งก่อน ลืม อ่ะ ไฟเลี้ยวซ้ายข้างหน้าติดนะครับ ข้างหลังไฟเลี้ยวแต่งติดเห็นชัดเจนนะฮะ ขนาดตอนกลางวันแดดเปรี้ยงๆ นี่ไฟเลี้ยวขวาด้านหลังนะครับ ติดปกติ แล้วก็ข้างหน้าก็ติดนะฮะ สำหรับใครที่บอกว่ากระพริบช้าเกินไปหรืออยากให้เร็วกว่านี้ก็สามารถปรับที่รีเลย์ข้างหน้าได้นะฮะ เพราะว่าตัวนี้ใส่รีเลย์แต่งมาแล้วอย่างที่บอก อ่า ทีนี้ถึงราคานะครับ คันนี้ MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผมขอเปิดราคาที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ บอกเลยว่าราคาไม่แรงจริงๆ คันนี้ลองมาดูรถได้นะครับที่ดอนเมือง เอกสารชุดโอนครบ และบอกไว้เลยว่าพิเศษที่สุดนะครับ ซื้อรถกับร้าน Boar Bike วันนี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีไปเลย ก็เอาไปใช้ยาวๆเลยครับ โอเค สอบถามเพิ่มเติมได้ก็ทักมาในเพจก็ได้ครับ หรือว่าจะโทรมาตามเบอร์ที่แนบไว้เลย อ่า โอเค วันนี้ก็มีเท่านี้ครับสำหรับเจ้า MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ถ้าเป็นช่อง Facebook ก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย ส่วนถ้าเป็น YouTube ก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งคอยติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ